กลับมาพบกันในช่วงที่2นะครับช่วงสุดท้ายของการเสวนามองอนาคตข้าวไทยภายใต้อุ้งมือรัฐบาลยิ่งลักษณ์นะครับ ช่วงนี้ผมยังอยู่กับ คุณกนกพร ดิษฐ์กระจันทร์ สภาเครือข่ายองค์กรเกษตรกรแห่งประเทศไทยสดปทนะครับกับท่านปราโมช วานิชชานนท์ อดีตกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาตินะครับเรามาคุยกันต่อนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการจำนำข้าวโครงการจำนำข้าวของทางรัฐบาลที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์นะครับว่าแท้จริงแล้วเนี่ยมันไม่สามารถที่จะช่วยเกษตรกร ได้อย่างตามที่ได้วางไว้นะครับในขณะเดียวกันก็ได้สร้างความหายนะสร้างความเสียหายต่อวงการข้าวไทยในตลาดโลกนะครับเราจะมาคุยเรื่องนี้กันต่อนะครับเริ่มกันที่คุณกนกพรนะครับคุณกนกพรพูดไว้คราวที่แล้วบอกว่า รัฐบาลตั้งข้าวขาวตั้งไว้ที่ 15,000 นะครับในการที่จะรับจำนำแต่ว่าขายจริงๆเนี่ยหากความชื้นอย่างน้นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับก็เหลือประมาณ10,000
ใช่ค่ะ
บาทเท่านั้นเองนะฮะถามว่าเอาเข้าจริงๆเนี่ย มันคุ้มไหมเนี่ยราคาประมาณนี้ที่ได้เนี่ย
คือถ้าถามว่ารัฐบาลเคยไปดูต้นทุนจริงๆของพี่น้องเกษตรกรไหม ถ้าพี่น้องเกษตรกรถามว่าตอนนี้ถ้าคุณวัดจำนำข้าวอยู่ที่ตอนนี้พี่น้องได้ 12,000 13,000 ราคาผลผลิตเนี่ยดูเหมือนจะสูง แต่ต้นทุนที่การมีการผลิตโดยใช้สารเคมีโดยอย่างเดียวเนี่ย คุณไม่ได้ไปรณรงค์ถ้าถามว่าคุณภาพของข้าวเนี่ย ทำไมถึงคุณภาพของข้าวไทยถึงได้แย่ลงเพราะว่ามีการผลิตข้าว
ครับ
อายุสั้นลง เมื่อก่อนเนี่ยข้าวนาปีเนี่ยอย่างน้อยก็ต้อง150 วันขึ้น
ครับ
พอมาเป็นข้าวเจ้านาปังเนี่ยอย่างพวกข้าวหอมปทุมหรือว่าข้าวพวกสุพรรณอะไรเงี้ยค่ะมันจะเป็น120 วันซึ่งข้าวจำพวกนี้ยังมีคุณภาพสูง แต่พอคุณมาผลิตข้าวซึ่งต้องการให้มีการผลิตที่สูงขึ้น ข้าวจะเหลือแค่90 วัน95 วันแล้วตอนนี้มีข้าวแค่75 วันออกมา ถามว่าข้าวพวกนี้มีการผลิตสารอาหารครบไหม คุณภาพของข้าวจะได้จริงไหม ต้นทุนของพี่น้องเกษตรกรเนี่ยไร่หนึ่งนะ ตั้งแต่เริ่มทำเก็บเกี่ยวค่าพันธุ์ค่าปุ๋ยค่ายาค่าเช่า ตอนนี้ต้นทุนของเกษตรกรอยู่ที่ประมาณ 7,000 บาท
7,000 บาทใช่ไหมครับ
ต่อหนึ่งไร่นะคะ ถ้าคุณไปดูจริงๆบางคนอาจจะสูงกว่านี้ถ้ามีโรคแมลงระบาด
ครับ ครับ
แต่ต้นทุนเนี่ยคือรวม
ต่อไร่จริงๆกำไรเท่าไหร่มีกำไรไหม
คือพี่น้องเกษตรกรไม่ได้บวกค่าแรงตัวเอง
อ๋อแต่ถ้าเอาคิดค่าแรงด้วยเนี่ยมันตกประมาณเท่าไหร่ถามจริงๆถ้าขายได้ที่หมื่นเท่าไหร่นะ 12,000นะฮะ
ถ้าคิด 12,000
ต้นทุนประมาณเท่าไหร่บวกค่าแรงด้วย
เราต้องบวกค่าแรงเป็นรายวันเพราะพี่น้องเกษตรกรน่ะถ้าทำนาอย่างเดียวเนี่ยเขาจะเข้านากันทุกวัน
ครับ